สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการเดินป่าที่ทรมานมากเลย เพราะว่ายุงมันเยอะมากค่ะ เมื่อกี้นั่งถ่ายวิดีโอ chicken ขอนเนี่ยค่ะ มันมันมาเกาะข้างหลัง มันมันเจาะทะลุเสื้อเลยนะคะโหยุงโหดมากค่ะ มาเจอ Chicken of the woods ขอนเนี้ยค่ะ สวย กอไม่ใหญ่แต่สวยค่ะ กระจายกันอยู่ทั่วขอนเลย ไม่ได้เดินมาตรงจุดนี้ เกือบสองปี เกือบสองปีแล้วค่ะ เพราะว่ามันลึก โอ้โห ยุง ยุงเยอะมากค่ะ chicken ขนาดนี้อย่าเก็บนะคะ มันไม่อร่อย ไม่อร่อยเลยค่ะ เยอะมากโอ้ต้องขอโทษ ทำภาพให้นิ่งไม่ได้จริงๆ มัน มันโหดมากเลย ยุง มันกัด มันกัดเจ็บจริงๆค่ะ เมื่อกี้มองมาจะเห็นเป็นสีส้มๆ เห็ดเนี่ย เห็ด Chicken of the Wood หรือเห็ดแม่ไก่ส้มเนี่ย อยู่ไกลๆ มองมาก็จะรู้ค่ะ ยกเว้นช่วงใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้ร่วงนั้นนะคะสีใบไม้กับสีของเห็ด มันจะคล้ายกันโอ้ยยุงเยอะ ต่อให้พ่นสเปรย์ก็ไม่มีทางที่จะกันยุงได้ โอ้โห มันกัด มันกัดจนจนมันบินบินไม่ได้ค่ะ อืมมันกัดจนมันมันบินออกไปจากเสื้อไม่ได้ ขอโทษนะคะโอ้เนี่ยค่ะ สวยจังเลยตรงจุดเนี้ย คงจะเจออีกเยอะเหมือนกันค่ะ เจอมาหลายจุดแล้วค่ะ honey เออ chicken ค่ะ honey mushroom ไม่เกิดเลย แปลกมากโอ้ยยุงโหด ยุงโหด โหดมากๆ โหดจริงๆ ขอโทษค่ะภาพมันไม่นิ่งเลย ปกติก็ไม่นิ่งอยู่แล้วถ้าใช้ iPad นะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆอุ้ยเมื่อกี้ไปโดน อ๋อไม่ใช่ค่ะ ว้ายไส้เดือนตัวใหญ่ค่ะ สีสวยตัดกับสีของขอนที่โดนโดนน้ำฝนเมื่อคืน สวยๆดูสิเนี่ยเนี่ย โอ้ยโอ้ยไปดึงเขาออก ดอกขาดเลย ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ